อืมอืม อยากเล่นกับนกพิราบมากเลยนะ เดินตามตลอดเลย ใช่ไหม คาเลบครับ ดูสิ นี่ อืมเดินตาม นี่เขาก็เดินหนีสิ เขากลัวเนาะ อืม โทมังคาจา นามูซาวะ โทมังคาจา นามูซาวะหุ่นนะ เซบินไปแล้ว ออโตเค เขาบินไปแล้วออโตเค ฮะเซบินไปแล้วออโตเคเออมีตัวใหม่ด้วย ไปหาตัวใหม่ก็ได้คาเลบบอก ตรงนั้นใช่ไหม อืม ไปสิ ไปสิ ไปคุยกับเขาสิ อุ๊ย อุ๊ยแสบตาเหรอ อู้แดดจ้าเลยทุกคน แต่อากาศดีมากนะทุกคน อืม ไปคุยกับเขาสิครับ ไปคุยกับเขาสิครับ คุยกับเขาได้ไหม ชิงกู น้องโมโมโกะ ชิงกู พูดสิ <laughs> พ่อพูดภาษาเกาหลีไม่เป็นนะครับผมพูดไปเรื่อยเปื่อยนะผมพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ไม่เหนื่อยเหรอครับไม่เหนื่อยเหรอครับคุณนะ ไม่เหนื่อยเหรอครับ โอ้ไปไหนอีกแล้วเดี๋ยวดูสิ ปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับคาเลบบ๊ายบายอาเลบอันยอง คาเลบอันยองอุ้ยอุ้ยอุ้ยบ๊ายบาย